เดียว ทำไมอ่ะ
โอ้ย บักอะไรเนี่ยบักภาคอุ๊ย ภาคเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
อยากปะ
หนาไม่อยากมาก
แต่พอ
ฮ่าฮ่า
แม้ตนอาจไม่เคย เจอคนที่รู้ใจ ที่อยากให้เขามาเคียงกาย
อะไรวะทำไมเนื้อโดนจัง
ไม่ต้องรอกันอีกต่อไป เพียงแค่เธอเปิดใจ เปิดตาดูแล้วเธอก็จะเห็นโปรดมองมาที่ฉัน จะยืนอยู่ตรงนี
มองมาที่แกนะ
้ เธอฮะ
มองมาที่แกนะ
จะทำให้ฝันตนเป็นจริง เคยฟังไหมในเพลงนี้
จะอ้วกไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟังเหรอ เพลงประกอบเนื้อคู่ไงเจสเตอร์ ดูเนื้อคู่ไหม
ทำไมพี่ดูเนื้อคู่แล้วพี่ไม่เห็นได้ยินเพลงนี้เลยอ่ะหรือพี่ไม่ได้สนใจ
มันเป็นเพลงประกอบเนื้อคู่
มันเพลงตอนจบใช่ปะ
ของเจสเตอร์
เพลงตอนจบใช่ปะ
ทั้งตอนเปิดทั้งตอนจบเลย
จริงเหรอ
เพลงเจสเตอร์ไม่เคยดูเหรอ
แกชอบดูเนื้อคู่บ่อยมาก
อ่า
ผมดูบ่อยผมจำเพลงนี้ออก
อย่าเลย
เพราะพี่ไม่ค่อยได้สนใจมั้งพี่รู้อะ
แล้วเพลงเนี้ยคือว่าคือ เออคือ